สวัสดีครับเพื่อนๆพอดีผมปวดเยี่ยวครับผมเลยแวะเยี่ยวข้างทาง เนี่ยครับก็ ไม่ไหวครับมัน อากาศในแอร์เย็นๆครับมันปวดปี๊ดเลยก็เลยจอด เผอิญเหลือบไปเห็นเนี่ยฮะทางเข้าบ้านเขาแล้วก็ มีป่าอ้อย นะครับมันมีป่าอ้อยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมัน มันไม่ใช่อ้อยน้ำตาลเนี่ยดูดีๆนะมองดูดีๆด้วยความคุ้นเคยเกิดเกี่ยวกับอ้อยเนาะ ก็เลยมองมองเข้าไปแล้วก็ไปลอกกาบดูอ้าวมันอ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์ที่ว่า ไม่ใช่อ้อยขอนแก่นสามครับไม่ใช่อ้อยทำน้ำตาลไม่ใช่อ้อยโรงงานนะเป็นอ้อยอ่อนเลยนะครับไม่ใช่อ้อยเปลือกแข็งเอาไปดูเอาเฮ้ยสุพรรณห้าศูนย์ อ้อยคั้นน้ำครับนี่ดูก็ปลูกเป็นไร่เลยฮะ นู่นเข้าไปถึงไอ้บ้านเขาเถียงนาเขานู่นเนี่ยตั้งแต่ติดถนนเลยเนี่ย เอ้ยผมอยู่ในเขตของ จังหวัด ชัยภูมินะครับอำเภออะไรไม่รู้แหละนะแต่ผมจะไปเทพสถิตนะครับตรงเนี้ย นะครับ โอเคก็เลยถ่ายให้ดูครับโอ้โหแถวนี้ก็ปลูกเยอะเหมือนกันนะ อ้อยสุพรรณห้าศูนย์ตอนเนี้ยทุกๆคนก็มีกันหมดอะครับ ปลูกหลังบ้านปลูกอะไรปลูกกันเยอะครับ อย่างเงี้ยครับดี อย่างเงี้ยดีเพราะว่า ไม่ต้อง อ้อยหนึ่งคนที่จะคั้นน้ำอ้อยหาอ้อยง่ายด้วยแล้วก็อย่างนู่นดูในสวนเขาได้ถ่ายดูนู่นนะสวนเขา อู้นู่นยาวไปถึงนู่น นะครับเห็นไหม โอเค ดีครับเพราะว่ามันหาอ้อยง่ายนะครับหาอ้อยง่ายแล้วก็ ใครที่จะใครที่ปลูกเองแล้วก็ที่จะคั้นเนี่ยมันก็ประหยัดต้นทุนครับเราจะคั้นแค่ไหนแล้วก็ตัดแค่นั้น แต่อันนี้ไม่น่าใช่อันนี้นะอันนี้ขอนแก่นสามเห็นลำแล้วลำม่วงปัดเลย นะครับเนี่ย นี่ก็อันนี้อ้อยอ้อยโรงงานน้ำตาล อันนี้ แต่เมื่อกี้นี้ไม่ใช่ครับอ้อยสุพรรณห้าศูนย์เลย อ้อยคั้นน้ำ อุ้ยตกหลุม โอ้แถวนี้เป็นดงอ้อยเลยครับเนี่ย เส้นเนี้ย เป็นเป็นเป็นดงมันดงอ้อยเลยเนี่ยฝั่งนี้ก็มันครับ อำเภออะไรไม่รู้อะถึงถึงไหนก็ไม่รู้ แต่ว่ามันอยู่ในเส้นทางของ ที่ทางที่จะไปอำเภอเทพสถิตนะครับตอนนี้ก็สี่โมงนะครับสี่โมงเย็นนะครับ ผมต้องรีบไปให้ถึงให้ก่อนตะวันตกดินนะเพราะจะได้มีมืดมาก จะได้เห็นเส้นทาง ได้สะดวกแล้วก็ อาจจะได้กลับบ้านไม่ดึกมากครับอาจจะถึงบ้านสัก เที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะเออได้นอนพักผ่อนพรุ่งนี้เช้าก็ทำงานต่อ จะได้ทำงานแต่เช้าจะได้ไม่ต้องนอน